สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนไปเอาเวอร์สกอร์นะครับนะที่ใช้สําหรับเปิดประตูไปโลก2อนะครับนะคลิปนี้เหมาะสําหรับสายฟรีนะครับที่ไม่ได้ไปเทรดของมีหรือมีผลโลเกียที่ใช้ในการเดินทางนะครับอย่างเช่นผลแสงผลแมกมาหรือเอ่อมีเรือมีโ o เ e r ร์บอร์มีเรือเติมต่างๆนานานะครับนะแบบสําหรับคนที่มีแค่เรือผมขอนะครับนะมีแค่ เรือใหญ่สภาพสมบูรณ์แล้วก็เก็บโปะจากขาดำหรือโลคุชิกินะครับนะนะครับประมาณนี้ขั้นแรกนะครับก็ให้ทุกคนมาอยู่ที่นรินฟอร์ดจีวันนะครับนะหลังจากนั้นก็ให้เดินมานะครับนะเดินมาแล้วก็เรือมาวางให้หันหน้าไปทาง NW นะครับนะเฉียง NW แค่นิดหน่อยตามนี้นะครับและหลังจากนั้นก็เดินทางไปเลยครับ โอเคครับนะขอเมื่อกี้ต้องกลับมานะครับนะแบบขอมาเซฟที่บริลฟอร์ดแปบ๊บหนึ่งครับเมื่อกี้มาถึงบริลฟอร์ดแล้วก็ไม่ได้เซฟเลยโอเคเดินทางกันไปต่อเลยครับนะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าต้องทํายังไงต่อนะครับนะคือด้วยความที่เรามาแบบนี้คือเราโดนแน่ๆครับนะโดนอะไรก็ถ้าคนที่เคยเล่นแล้วก็ <c oughs> จะรู้แล้วครับนะแต่ถ้ายังไม่เคยมา ยังไม่เคยไปรดสองนะครับต้องเดินทางม,มาผ่าเออทางนี้นะครับเมื่อเดินทางม,มาทางนี้นะครับมันจะมีเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะครับนะนีครับ ให้ทุกคนเดินทางไปต่อเลยนะครับรู้สึกตัวเองพูดลิน้นมันพันไงไม่รด้รเมื่อก้ ียบร้อยครับหลังจากนั้นก็ไปรูดโอเคประมาณนี้ครับที่เหลือก็รอฉลามมาแงมตอนกระโดดลงมาก็ระวังระวังเลยนะครับนะถ้าใช้ผลปีศาจก็จะไปคุยกับอ่าทะเลอย่างนี้เลยแต่หลังจากเก็บแล้วก็ลงมาเลยครับ แล้วทำไมฉลาดไม,ม่กินสักทีฮัลโหลใช้พลังผงวิษไปแล้วเฮ้ยเ้ยฉลาดม,มากินที please ไม่มีฉลาดเลยฉลาด ฉลาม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 โอเคผมว่าผมต้องใช้สูตรนี้แล้วครับโอเคไปมกี้จมน้ำฉลาม,มื่ากี้นาทีออกเข้าเกมใหม่มาดูกันครับเราก็ได้มาแล้วครับนะสำหรับเวอร์สกอร์นะครับนะ,หบนะบนะโหลดดีโหลแบบ โอเคเร,เราก็ได้มาแล้วสำหรัลินพันเราก็ได้มาแล้วครับนะสำหรับเวอร์สกอร์นะครับนะ,บนะบนะก็คือไปตามที่บอกทั้งคี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายก็ให้ออกเกมเข้าใหม่มาเหมือนผมเลยก็คือให้ซฟอารีนก่อนไปนะครับจะได้เกิดใกล้กับจุดประตูที่ต้องไปโลกสองนะครับอ่ามารีนน่าจะใกล้ที่สุดแล้วแหละกับประตูที่ต้องไปโลกสองเพราะงั้น อ่าตอนมาเอาเบอร์สกอร์มาเซฟที่มารีนแล้วก็ค่อยไปเอาเอาเสร็จปุ๊บฆ่าตัวตายไม่ก็ออกเกมครับประมาณนั้นเอ่อ้าต่อไปไปทิศไหนเอ่ยทิศที่ต้องไปน่าจะประมาณ SW ครับในการไปเปิดประตูเ๊บเนี่ผมไม่ได้ใช้อะไรนะไม่ได้ใช้ผลโลเกียไม่ได้ใช้เรือเติม ไม่ได้ใช้ผลโลเกียไม่ได้ใช้เรือเติมหรืออะไรต่างๆนานาครับใช้แค่เรือสภาพสมบูรณ์แล้วก็เก็บโปะนะไปเอ่อเดือดเดือดเดือดเดดดดดดขอซ่อมแป๊บนึงนะครับโอเคไปไปกัน นี่ครับง่ายๆเองนะครับการเอาไปเอาเวอร์สกอร์ในไอเวอร์สกอร์ก็คือไอเร้ยนผ่านนี่นนแหละง่ายๆนะครับสําหรับการไปเอาเวอร์สกอร์สำหรับการเปิดประตูไปรอบสองนะครับนะง่ายนิดเดียวเองเนี่ยบางบางคนแบบคิดว่าแบบต้องมีผลโลกเกียร์หรือเรือเติมอะไรไวๆไงเพราะว่าติดเจ้าทะเลจริงๆเราทําแบบทําแบบผมเมื่อกี้แค่เนี่ยมีเรือมีเก็บโป๊ะ ไปยาวๆเลยที่จริงที่จริงผมไปโลก2องแล้วแหละแต่คือไอคือตัวนีนน้คนดูก็เป็นคนแบกผมไปเองแหละตอนแรกอ่ะไปเอาโบสกอร์แต่ผมน่ะผมเอาโบสกอร์ไปให้เพื่อนผมเลยไงผมก็เลยลองมาไอลองมาไปเองไอ้เขาเรียกะไรนะมาลองไปเองดูใช่ผมก็เลย่ยแหละอัดคลิปแล้วก็มาเก็บแล้วก็ไปพร้อมกับคนดูเลย ไม่รู้จะมีคนดูคลิปผมไหมส่วนใหญ่คนที่ยังไม่ไปโลกสองก็คงจะเป็นคนเล่นใหม่แหละหวังว่าถ้าผ่านมาดูคลิปผมจะเป็นประโยชน์นะโอเคครับพูดติดขัดหน่อยก็ขอไปนะครับนะแบบชวงนี้แบบเบลอเบลอเบลออึบอึบ,อบโอเคครับเรียบร้อยแล้วก็เซฟตัวนี้เลยปึ๊บโอเคครับ เ่ Post. อโพสผมอาผมซื้อแล้วมันคือเกออะอาะเลยอ่ะลืมชื่อไปครับถ้าครนนี้ทุกคนก็มานี่ตามผมมาเลยมาคุยกับลิงจ๋อปับ๊บนี่เป็นไงหรอเท่ปิดเพลงก่อนกันกันมีนิสิตเกมเที่นี้คือ คือแค่เพลงไอคือเพลงประกอบนะผมเคยไลฟ์แล้วแบบไม่ได้ปิดเสียงดนตรีของแกนพีนะคือมันมีลิขสิทธิ์นะครับนะบอกไว้สําหรับคนที่จะสตรีมหรืออัดคลิปลงเหมือนกันนะเผื่อ <laughs> ผ่านมาดูคลิปผม <laughs> มันมีลิขสิทธิ์โอเคเพลงน่าจะไปหมดแล้วแหละไปเปิดเข้ามาแล้วคราวนี้ทุกคนก็ไปนะครับกระโดดไปเลยเข้าไปเลยตึบตึบเรียบ,บร้อยจบครับวิธีการไปโลกสง่ายๆนะครับนะ ขอย้ำอีทีเพียงแค่มีเรือใหญ่สมบูรณ์แบบแล้วก็เก็บโปจากขาดำหรือโลคุชิกินะครับผมสายฟรีอยู่รอดเลยนะครับการไปโลกสองไม่จำเป็นต้องให้คนแบกแต่ถ้าจะเร็วก็นั่นแหละครับพวกผลแสงผลแมกมาแล้วก็โมบ์บอร์ดนะครับจะเร็วแล้วทำไมหน้าจอดำวะเนี่ยรู้โอเคครับเอาเป็นว่าไปได้แหละขอ เอาเปว่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม